ค่ะมาที่สายคุณสุภมาศค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุภมาศ
เป็นยังไงคะวันนี้มีอะไรที่จะพูดคุยกัน
ค่ะ อ๋อ ที่เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงก็พูดถึงตัวนี้แหละค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะเป็นยังไงบ้างคะลูกสาวก็หายไป4 ปีนี่รู้ไหมคะเขาอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ชลบุรีค่ะ
ค่ะแล้วรู้ไหมคะเขารู้บ้านเลขที่หรือรู้อะไรเขาหรือเปล่าคะ รู้ว่าสถานที่ทำงานเขาอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อเขาอยู่โรง ค่ะ
นะคะก็อาจจะมี
ได้ยินไหมคะ
โอเคอยู่นิ่งๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะหมอหนูจะพยายามฟังค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ยินไหมคะคุณหมอ
ชัดเจนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะได้ยินค่ะชัดขึ้น
คืออย่างนี้เขาอยู่โรงพยาบาลอะไรนะหนูจำไม่ได้แล้วแต่ว่าไป อะไรมันจะบาลดังนี่แหละของรัฐบาลนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วพอโทรไปเขาก็ไม่รับสายเขาก็ไม่โทรมาทีนี้ หนูก็ไปหาเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่ไปหาเขาที่ทำงาน
เจอไหมคะ
ก็โทรเข้าไปก่อนเจอเพื่อนร่วมงานเขาเขาบอกเดี๋ยวจะพาไปหาลูกสาว
ค่ะ
แต่แล้วพอไปครับโทรหาเขาว่าเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาตอนนี้เขากลับเข้ากรุงเทพแล้ว
ค่ะ
ก็บอกแม่ไปหาเขาทำไมทำให้คนอื่นหาว่าเขาอะหนีออกจากบ้านไม่กลับบ้านเขาอายเพื่อนให้กลับมาเดี๋ยวนี้
อ่า ซะงั้น
ตั้งแต่วันนั้นแม่ก็ไม่ไปอีกเลย
อ้าว
ค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะคุณหมอสบายใจอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืม
สบายใจแทนคุณนะคะคือถ้าหมอเป็นคุณนะคะแล้วหมอรู้ว่าลูกเขาสบายดีเขาอยู่เป็นสุขดี แต่เขาอาจจะความผูกพันระหว่างเขากับคุณอาจจะมีน้อยหน่อยอะไรแบบนี้นะก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
หนูก็เลี้ยงเข้ามา
แล้วคุณมีลูกกี่คนคะ
คนเดียวอะค่ะ
อ๋อมีลูกคนเดียวก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดานะคะก็ การได้คุยกันเนี่ยทุกครั้งที่คุยกันเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีคุยกัน
วันนี้จะเป็นคนตามใจลูก
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้
ก็50ย่าง52แล้วค่ะ
อ๋อยังสองก็ยังอายุไม่เยอะอะนะคะแล้วลูกสาวอายุเท่าไหร่ละคะ
ก็สองเขาคลอด26ก็ประมาณ27 ปีอะค่ะ
อ๋อ27 ปีแม้แต่27 ปีก็ บรรลุนิติภาวะมาตั้งนานแล้วนะน่าจะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่บ้างมีส่งเงินส่งทองอะไรมาให้คุณแม่ใช้มั้งหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีแต่ว่ามันแม่ก็จะส่งมาให้แล้วก็จะส่งไอ้ SMS มาให้แบบ
อ๋อ
ตุ๊กตาบอกคุณแม่อย่างงอนนะหนูขอทำงานเก็บเงินก่อนอะไรเงี้ยอย่าน้อยใจล่ะแม่รักหนูนะ
อ๋อ อ่า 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 เออ
ไม่จะได้สักครั้งเดียว
อ่า ค่ะไม่เป็นไรถ้างั้นคุณแม่เนี่ยทำใจนิดนึงว่าตอนนี้ลูกเขาก็อาจจะมีปัญหาว่าเขากำลังจะทำงานเก็บเงินอยู่และเขาก็ไม่อยากจะให้คุณแม่เป็นห่วงเขามากเกินไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็อยากจะมีชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างนะคะเขามีแฟนหรือยังคะ
แค่รู้สึกว่าแฟนเขาจะเป็นคุณหมอด้วยมั้งคะ
ค่ะการแล้วยิ่งถ้ามีแฟนอะไรอยู่แล้วเนี่ยเขายิ่งอยากจะมีชีวิตส่วนตัวของเขาอะนะคะก็อยากจะให้คุณแม่ทำใจนิดนึงนะคะแล้วก็เปลี่ยนเวลาที่ลูกติดต่อกลับมาไม่ว่าจะโทรกลับมาหรือว่าจะกลับมาหาหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็พูดกับลูกดีๆว่า แม่เนี่ยไม่มีใครนะมีลูกคนเดียวเพราะนั้นแม่ก็อดห่วงลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่แค่โทรมาบอกแม่สัก2-3 นาทีเท่านั้นแหละว่าลูกอยู่สบายดีแล้วก็ลูกรักแม่นะอะไรแค่นี้แค่นี้คงทำให้คุณสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณลองขอลูกคุณขอลูกแบบนี้ได้ไหมคะบอกว่ารู้ไหมว่าทุกวันนี้แม่เครียดมากเลยแม่ไม่สบายใจมีวิธีเดียวเท่านั้นน่ะลูกคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยแม่ได้คือพยายามพูดกับเขาให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตของเราเหลือเกิน
อ๋อ หนูส่ง
บอกเขาว่าลูกคนเดียวเท่านั้นนะคะที่สามารถจะช่วยแม่ได้ให้แม่หายเครียดแค่ลูกโทรมาหาแม่เนี่ยสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะแค่อาทิตย์ละครั้งคุยกับแม่สัก5 นาทีได้ไหม แม่ขอแค่นี้เองเอาช่วงไหนก็ได้ที่ลูกว่างๆนะอาทิตย์ละครั้งเดียวพอขอให้แม่แล้วพอแม่แล้วพอแม่รู้ว่าลูกอยู่สุขสบายดีแค่นี้แม่ก็สบายใจแล้วลูกรู้ว่าแม่ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขแล้วก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ย ปล่อยวางบ้างอะค่ะเพราะว่าลูกโตแล้วปล่อยเขาไปบ้างละเขาอาจจะมีชีวิตส่วนตัวหรือว่าอะไรนะแต่แล้วคุณแม่มีสามีอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไอ้สามีที่ว่ามีลูกคนเนี้ยเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่อยู่คนเดียวเหรอคะตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่กับ เดียวกันก็เลี้ยงสุนัขไว้สองตัวก็รักเขาเหมือนลูกเลย
อ่า เออก็แล้วไม่มีใครแล้วเวลายามเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ใครจะเป็นคนดูแลล่ะคะ
ก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
อืม ความจริง หรือว่าคุณแม่จะย้ายไปอยู่เมืองชลไปอยู่จังหวัดเดียวกับลูกดีไหมเนี่ย
โอ้ยเขายังไม่ชวนหนูไปเลยหนูไม่กล้าไปหรอกแค่ไปเยี่ยมเขายังโวยแล้วกันนั้น
ลองคุยกันสิคะหมอว่าลองคุยกันหมอคิดว่าอะไรอะไรก็ตามเนี่ยมันจะแก้ปัญหากันได้ด้วยการพูดคุยกันนะคะถ้าไม่พูดคุยกันแล้วว่าจะช่วยแก้ปัญหายังไงแล้วเกิดสมมติว่าแม่หกล้มหกลาเป็นอะไรไปในบ้านไม่มีใครดูแลคุณแม่จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เคย
ลองถามเขาสิว่าเขาจะทำยังไงกับเรา
เนี่ยคุณหมอครับคืออยากจะถามคุณหมอว่าเคยแบบเป็นลมชักอะค่ะอยู่ดีมันชักมันเราไม่รู้สึกตัวนะคะ
ตัวคุณเองเหรอคะ
แล้ว ข้างหลังเนี่ย มันไปกระแทกกับเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งอะแล้วมัน
ค่ะ
เป็นปวดขึ้น สึกอะไรใช่ไหมคะแต่พอหลังๆมาตอนนี้มันรู้สึกเริ่มปวดแล้วขาจะเริ่มชานี่มันจะเป็นเกี่ยวกับหมอนทับไอ้กระดูกทับหมอนเนี่ยหมอนทับกระดูกอะไรเปล่าคะ
อ่ะก็อาจจะเป็นได้ค่ะแม่ลองไปปรึกษากับหมอทางด้านโรคกระดูกดูนะคะ ให้เขาลองตรวจสอบดูแต่ว่ายังเดินได้เป็นปกติก็คงไม่มีหักไม่มีอะไรแน่นอนแต่อาจจะ
ค่ะ
มีอาการหนักมากไหมคะหมายถึงว่าปวดมากไหมคะ
ก็ พอตอนเช้าจะลุกจากที่นอนนี่เขาจะปวดแป๊บกลางคืนนี้จะปวดข้างหลังหมดทั้งแผ่นเลย
อ๋อเหรออ๋อถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปหาหมอแล้วล่ะค่ะถ้ามีอาการปวดบ่อยๆแบบนี้ต้องไปหาหมอแล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณแม่อาจจะต้องบอกกับลูกสาวบอกว่าเนี่ยทำยังไงดีว่าแม่ก็อยากจะให้ลูกมาอยู่ด้วยกันหรือว่าจะให้แม่ย้ายไปอยู่ที่นู่นดีไหมเพราะแม่ก็ไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือยังทำอยู่คะ
ก็ตอนนี้ก็เป็น ดูแลเอกสารรับเอกสารเนี่ยเกี่ยวกับหมายศาลนะคะ
อ๋ออ๋อคุณแม่ก็พอดีกำลังมีงานทำอยู่ด้วย
ค่ะก็ทำงาน
ก็คงต้องรอจนคุณแม่เกษียณดีไหมคะแล้วก็เกษียณแล้วพอดีลูกก็คงจะ30กว่าแล้วล่ะคงจะ พอมีหลักมีฐานแล้วก็ลองคุยกันซิว่าจะย้ายไปอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันดีไหมอะไรเงี้ยจะได้ช่วยดูแลกันและกันเพราะว่า หมอไม่รู้ว่าความผูกพันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนี่เมื่อสมัยเด็กๆนี่เป็นยังไงมีความผูกพันกันมากแค่ไหน
คุณ แม่อุ้มคุณลูกตอน
อ่า
อายุประมาณ10 ขวบอะค่ะเขาเป็นไข้เลือดออกคุณแม่อุ้มไปโรงพยาบาลละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
และหลังจากนั้นล่ะคะตลอดเวลาเฉพาะป่วยเท่านั้นหรือว่าเวลาสบายดีก็ดูแลเขาตลอดหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ไป เขามาเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าพออาการที่เขาเรียนที่โรงเรียนแล้วทำให้เขาแล้วเขาเลยห่างเหินจากเราไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะช่วงนั้นเขาขอไปอยู่หอนะคะ
ค่ะคือเด็กวัยรุ่นนี่บางคนนี่เขาก็ชอบมีชีวิตส่วนตัวนะคะบางทีเขาก็ไม่ชอบอยู่บ้านแล้วก็ชอบอยู่หงอยู่หออะไรต่อมีอะไรทีนี้เราผิดพลาดตรงนิดนึงตรงที่ว่าตอนช่วงวัยรุ่นนี่เราปล่อยให้เขาไปอยู่หอจนเขาชินเนี่ยฮะชินกับการอยู่คนเดียวและหมอถึงได้บอกว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเนี่ยพยายามที่จะให้ลูกอยู่กับตัวไว้แล้วก็ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องอยู่หออย่างลูกชายหมอหนุ่ยเนี่ยจะต้องอยู่หอเพราะเขาเรียนแพทย์อย่างเงี้ยก็ใช้โทรศัพท์คุยกันทุกวันให้เคยชินเพราะทุกวันเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งลูกอายุ30แล้วเนี่ยนะคะลูกก็ยังโทรคุยกับแม่ทุกวันนะคะโทรคุยกันวันละนาที2นาทีอะไรต่อมีอะไรเวลาว่างเขาจะโทรมาคุยบางทีเขาก็โทรมากลางคืนบอก
ค่ะ แล้วแต่เขาไม่ค่อย
good night ครับแม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยคือต้องทำอะไรให้มันให้เขาเกิดความเคยชินนะคะแต่ว่าเราพลาดไปนิดนึงตรงที่ไปให้เขาอยู่หอพักตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่ทำให้เขาเคยชินกับการอยู่คนเดียวทีนี้ก็เป็นเรื่องที่หมอว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือจะต้องหาเวลาที่จะนั่งคุยกับลูกนานๆคุยกับลูกแล้วก็บอกว่าบอกความรู้สึกของเราอะค่ะให้บอกความรู้สึกของเรากับลูกแล้วก็บอกว่าลูกจะช่วยอะไรแม่ได้บ้าง
ค่ะ
นะคะ บอกความรักของเราที่มีต่อลูก บอกความผูกพันของเราที่มีต่อลูกแล้วบอกความรู้สึกของเราว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรเวลาที่ลูกหายไปเวลาที่ลูกไม่มาหาเนี่ยแล้วบอกว่า เขาเองเขาอีกหน่อยถ้าเขามีลูก เขาก็จะล่วงรู้ถึงความรัก ของคุณที่มีกับเขาเพราะว่าถ้าตราบใดที่เขายังไม่มีลูกบางทีเขาก็จะไม่รู้สึกบางคนเนี่ยพอมีลูกเนี่ยนะคะเขาก็รักลูกของเขามากเลยจนกระทั่งเขาก็ จะรู้สึกเลยว่าแม่เขาเนี่ยรักเขาอย่างรักเขามากแค่ไหน
แล้วเราจะอยู่ถึงวันนั้นเหรอคะ
อยู่สิคะโธ่อายุแค่ที่52เอง
52แต่น้ำหนักจาก50กว่าลดเหลือประมาณนี้ประมาณ41 42นี่นะคะ
อ๋อผอมหายทำไมกินไม่ได้นอนไม่หลับขนาดนั้นเฉลยฮะเนี่ยลูกสาวไม่ว่าอะไรเหรอคะเนี่ย
เขาไม่เคยเขาก็ไม่เห็นเลยแต่ตอนนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องลูกกับคุณหมอแล้วปวดสมองขึ้นมา ปวดหมด
อ้าวแล้วกันไม่เป็นไรค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยหมออยากจะให้คุณแม่เนี่ยคุยใช้วิธีพูดคุยกับลูกสาวแล้วดูซิลูกสาวเขาจะหาทางออกให้ยังไงแล้วโทรศัพท์มาบอกหมอหนุ่ยอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะมีวิธี
นะคะ บอกความคืบหน้าหมอหนุ่ยนิดนึงเถอะแล้วทุกคนที่ฟังเนี่ยอาจจะให้เป็นกำลังใจอยู่แล้วด้วยนะบอกว่าเป็นกำลังใจอยากจะให้ลูกสาวกับแม่กับลูกคู่นี้เนี่ยมาเจอกันสักทีแหมเสียดายว่าลูกไม่ใช่วัยรุ่นถ้าลูกเป็นวัยรุ่นนี่หมอจะนัดเจอกันทั้งสองคนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคุณหมอคะไอรายการที่คุณหมอนี่จะมีเฉพาะวันพุธช่วงนี้หรือว่ามีทุกวันคะ
มีวันพุธค่ะช่วงบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวจะส่งค่ะมีอะไรจะ
ค่ะ ได้ค่ะส่งข่าวมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
คุณหมอค่ะ
มี SMS ท่านที่บอกว่าลูกปอดบวมอะค่ะท่านเดียวคนเดียวกันที่บอกว่าปอดบวมท้องจะใหญ่ขึ้นไหมขอตอบไปสั้นๆแล้วกันนะคะว่าเป็นได้ค่ะเพราะว่าเด็กบางทีปอดบวมแล้วหายใจเข้าทางอาจจะหายใจทางปากช่วยนะคะเพราะหรือว่าบางทีเนี่ย
ก็คือ ค่ะ ค่ะ อืม
หมอเคยเจอเด็กบางคนเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่ออกอะค่ะก็เลยหายใจทางปากอะค่ะพอหายใจทางปากมันก็ต้องมีลมบางส่วนที่เข้าไปปอดเข้าไปในกระเพาะ <laughs> ได้ทำให้ท้องปวดท้องได้เหมือนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นปอดบวม
อืม อืม
นะคะแค่คัดจมูกนี้ก็ ท้องอืดได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าคุณฟังหลายๆท่านก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับคุณสุภมาศด้วยนะคะอย่างน้อยฟังดูเบื้องต้นเนี่ยลูกสาวเองก็อาจจะไม่ได้มี
ใช่ ไม่ได้หายไปไหนแต่อาจจะมีชีวิตที่แต่เขาอาจจะลืมนึกถึงความรักของแม่
ค่ะไม่
ลืมนึกถึงความรู้สึกของแม่ไป
อาจจะมองข้าม
ลองได้คุยกันค่ะมองข้ามไปค่ะ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ยังสามารถที่จะพูดคุยเจรจากันได้จุดหนึ่งที่อยากจะให้คุณสุภมาศสบายใจก็คือว่า
ค่ะ ลูกเรามีความสุขดีอยู่
จง
นะคะลูกเราไม่ได้หายไปไหน
นะคะ ค่ะ
ลูกเราไม่ได้ถูกลักพาไปขายซ่อง
อืม
<laughs> นะคะลูกเราไม่ได้เจ็บป่วยล้มตายเป็นอะไรไป จุดนี้หมออยากจะให้คุณสุภมาศสบายใจว่าเราเลี้ยงเราคนเป็นแม่ ชีวิตของเรา ต้องการอย่างเดียวให้ลูกมีความสุข
อืม
ให้ลูกปลอดภัย
ค่ะ
แค่นี้เราก็จะมีความสุขละ
ค่ะ
แล้วสำหรับถ้าคุณหมอเป็นคุณสุภมาศหมอจะไม่กลุ้มเลยค่ะเพราะหมอรู้แล้วว่าหมอได้ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุข
อืม ค่ะ
แล้วก็ลูกปลอดภัย
ค่ะ
แค่นี้เราก็มีความสุขละค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจอย่างน้อยก็เขาสามารถดูแลตัวเองได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้เด็กสมัยนี้นะเขาไม่ดูแลตัวเองมาให้เราดูแลให้เนี่ยนะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
ค่ะแล้วก็คุณลูกนะคะอยากที่จะบอกว่าณวันนี้ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะก็ให้ความสำคัญแล้วก็จงใช้โอกาสที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยใช้คุ้มค่ามากที่สุดคุณยังได้เปรียบมากกว่าคนที่คุณพ่อคุณแม่เขาไม่อยู่แล้วเขาจะไม่มีโอกาสที่จะได้กอดได้ไหว้
ใช่ ค่ะ ใช่
ได้กราบหรือว่าได้ปรึกษาปัญหา
ค่ะ
ได้พูดคุยนะคะทั้งที่คนที่มีโอกาสอยู่อย่าพลาดโอกาสนี้ไปถ้าหากว่าคุณพลาดไปคุณเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด
อีกอย่างหนึ่งที่จะขอตบท้ายนะคะ
ค่ะ
คือหมอเชื่อเรื่องกรรมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่เราดีๆต่อไปเราเป็นพ่อแม่แล้ว
อืม อือฮึ
ลูกเราก็จะทำอย่างนั้นกับเราเหมือนกัน
อันนี้เป็นเรื่องจริงและเป็นสัจธรรมของชีวิตจริงๆ
นะคะ นะคะเป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้น ไม่อยากจะแบบ ตกเป็นคนแก่ที่ไม่มีใครเหลียวแลก็ขอให้เหลียวแลพ่อแม่หน่อยค่ะ
ค่ะผู้ที่ให้กำเนิดชีวิตเราคือผู้ที่มีพระคุณสูงสุดนะคะยังไงก็
คือเทวดาของเราเลยนะ
ค่ะไม่ควรที่จะลืมบุญคุณนะคะวันนี้ถือว่ามีสาระมากมายในเรื่องของความรู้สึกอยากที่จะให้สภาพของชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตคุณภาพของชีวิตดีขึ้นเป็นลำดับถ้าหากว่าทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีทุกอย่างก็จะดีไปด้วยนะคะ
ค่ะ
พุธหน้ากลับมาเจอกันใหม่
เจอกัน
15 น.ถึง 16 น.ตรงนี้ที่ 89.5 Sweet FM วันนี้ขอบคุณคุณหมอหนุ่ยด้วยนะคะแพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมลค่ะจะโทรศัพท์นัดหมายคุณหมอก็ใช้หมายเลขโทรศัพท์087
0535500 ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณหมอและสวัสดีค่ะ
สวัสดี